อ๋อค่ะ
อ่าโอเคคุยได้เนาะ
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างเห็นล่าสุด คนเข้ามาดูเจ็ดร้อยคนเลยเนาะใช่ไหมครับไลฟ์สดครับโอ้สุดยอดเลย
ใช่
<laughs> จากครั้งแรกที่เราทำเริ่มทำก็สามร้อยกว่าเนาะสามสี่ร้อยเนาะสามสี่ร้อย แล้วก็
ค่ะ
อัพขึ้นมานะครับเป็นเป็นเจ็ดร้อยเลย เนาะดีมากๆก็นั่นแหละตามที่โค้ชบอกตอนแรกคือถ้าเราให้ความรู้คนแล้วก็อัปเกรดเราจาก
ค่ะ
ระดับปกติคือบางทีอาจจะ เอ่อขายอย่างเดียวใช่ไหมครับเมื่อก่อน
ค่ะ
อ่าอย่าง ภาพลักษณ์อาจจะเป็นแม่ค้านะทั่วไปแต่พอ เราเริ่ม อัปเกรดตัวเองเริ่มให้ความรู้คนออกมาให้อะไรที่เออมันเป็นประโยชน์กับคนอ่ะใช่ไหมครับ จากครั้งแรกแล้วครั้งที่สอง
ค่ะ
คนก็คือ ด้วยหัวข้อที่เรา broadcast ออกไปนะครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ยพอพอใจเราฟูเนี่ยเดี๋ยวโค้ชให้เทคนิคน้องมายนิดนึง
ค่ะ
เราทำแล้วมันมี feedback กลับมาแล้ว คนชอบนะคนแชร์คน กดไลค์กดแชร์แล้วคนกลับมาดูนะครับด้วยการ broadcast ส่วนหนึ่งแล้วคนก็แชร์ต่อ ตรงนี้เรารีบรีบแบบว่าเตรียมครั้งต่อไปเลย